เมนูเมืองเหนือของอ้ายโอวันนี้นะครับผม อ้ายโอจะปามาลาบป๋ากะโฮ่นะครับ ลาบหมี่แบบเหนือๆ เมืองๆ บ้านเฮานะครับ ป้อแม่ปี้น้อง มันตึงคือแหมแล้วครับผม เป๋นกับข้าวก็ได้ กับแกล้มแลงนี่ซ้ำดีครับผม ก่อนอื่นอ้ายโอก็จะแจ๊ะเนื้อป๋ากะโฮ่นะครับ เอามาลาบนะครับ มีแฮงห่อจะได้ใส่ลงไปนะครับ ป้อแม่ปี้น้องนะครับ ใส่เปลือกมะลิดไหม้ลงไปตวยนะครับเนาะ ก็ลาบไปเรื่อยๆ ครับ ลาบหื้อเนื้อป๋ามันละเอียดนะครับเนาะ มันตึงคือแต๊ๆ ครับ เนื้อป๋าละเอียดแล้ว อ้ายโอก็จะมาต้มน้ำซุปหัวป๋ากะโฮ่นะครับเนาะ ก็จะมีข่า หอมแดง หอมขาว จะไคร้ ขมิ้น ใบมะกรูดนะครับเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ต้มน้ำซุปหัวป๋าไว้เลย หลังจากนั้นครับ อ้ายโอก็จะมาเจียวหอมขาวกับน้ำมันเหียน้อยนะครับ บ่ดีใส่นักนะน้ำมันเนี่ยนะครับเนาะ เอามาคั่วกับพริกลาบของเฮานะครับเนาะ นะครับ มันตึงคือ มันตึงเหมาะ ช่วงคั่วเนี่ยระวังฮูดังเอาไว้ดีๆ นะครับ มันจะจ๋ามนะครับ ป้อแม่ปี้น้อง ใส่ผงชูรสลงไปเลย ใส่เกลือลงไปเหียน้อย บ่ดีใส่นักนะครับผม ป้อแม่ปี้น้อง หลังจากนั้นครับ เอาป๋าตี้เฮาลาบนะครับ เอาไปคั่วกับพริกนะครับ ในกระทะนะครับ คือเอาไปรวนหื้อมันสุกเหียหน้อยนะครับ บดไปบดมา ขยี้ไปขยี้มานะครับเนาะ หนีดไปหนีดมานะครับ หื้อมันเป๋นผงเป๋นผุยนะครับ มันตึงคือตึงเหมาะ
มาใส่หมี่ลงไปเลยครับ ก็จะมีเกล็ดป๋าทอดครับ กระเทียมทอดนะครับ แล้วก็หนังหมูทอดนะครับผม ทอดกรอบนะครับ นี่คือหมี่ของเมืองเหนือนะครับเนาะ บ่ใจ้หมี่เป๋นเส้นนะครับเนาะ อันนี้คือเครื่องหมี่ คั่วหมี่ ลาบหมี่นะครับ ลาบป๋ากะโฮ่หมี่วันนี้ของเฮานะครับ ก็จะใส่ผักป้อม ใบหอม ผักไผ่ หอมด่วนนะครับผม นะครับ ก็ลอกไปก็ลอกมาหื้อพริกหื้อเกลือมันเข้ากั๋นนะครับ หลังจากนั้นโอก็จะใส่หอมแดงเจียวนะครับ เพิ่มความหวานลงไป เรียบร้อยแล้วครับ ป้อแม่ปี้น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ลาบป๋ากะโฮ่หมี่บ้านเฮานะครับเนาะ มันตึงคือ มันตึงเหมาะแต๊ๆ ครับ ป้อแม่ปี้น้อง กิ๋นกับใบจันทน์ ขี้ไห้ บ่าเขือ ลูกโดดนะครับ ผักกาดขาว กะหล่ำนะครับ เล็บคุด โอ้ มันตึงมีสะปะผักอะครับ ป้อแม่ปี้น้อง ยอกกะป้อลออะหยังครับ ลาบหมี่ป๋ากะโฮ่ของเฮาวันนี้นะครับ ป๊าด มันตึงคือ มันตึงเหมาะ โอ่งคะโลงควายนอนเหกกับเต๊อะ ป้อแม่ปี้น้อง มันตึงคือแต๊ๆ วันนี้นะครับผม เป๋นกับข้าวได้กับแกล้มดี ดูลูกโดดเนาะ มันตึงคือตึงสดแต๊ๆ น้ำซุปป๋ากะโฮ่ของอ้ายโอนะครับ ป๊าด อร่อยเหลือหลายครับ เหมาะแต๊ๆ ครับ ป๊าด โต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 เนาะ กรอกแหมกำเนาะ ป๊าด แลงนี่มันตึงเปืองเหล้าพ่องครับผม น้ำซุปก็เหลือหลาย กับแกล้มก็เหลือหลายครับ ป้อแม่ปี้น้อง มันตึงคือเปืองเหล้าแต๊วันนี้